ฮัลโหล สวัสดีครับผม วันนี้แล้วก็อยู่กับเกม Generation Zero นะครับผมเฮ้ย เดี๋ยวก่อน วิ่งก่อน <laughs> ตอนนี้เราโดนล้อมบ้าน ขอวิ่งก่อน คนนี้ผมจำได้ครับ เขาก็เล่นอยู่นะครับผมเคยเจอเขาอยู่ บ่อยอยู่ด้วยช่วงหนึ่ง เอาเป็นว่าเดี๋ยวนี้จากไอ้พวกหุ่นสังกะบวยตรงนี้ก่อน มันกลางดงเลย นะครับแล้วก็ผมลองไปศึกษามาแล้วนะครับ สรุปก็คือตอนนี้เนี่ยมีอัปเดตมาใหม่นะครับเพิ่มอาวุธเนี่ยมาแค่อย่างเดียวนะแค่อย่างเดียวกับหุ่นยนต์เนี่ยอีกหนึ่งตัวนะครับ ซึ่ง ไออาวุธเนี่ยก็คือจะเป็นค้อนระดับ6ดาวนะครับไอเนี่ยค้อนสีม่วงครับ ม่วงแบบเอ้ยหรือชมพูวะชมพู ซึ่งผมลองไปดูค่าความแรงของค้อนเนี่ยคือมันแรงพอๆกับ RPG เลยนะครับแล้วก็ผมเห็นฝรั่งเขาใช้เนี่ยโหดมากเห็นแล้วแบบ มันต้องหาให้ได้ อยากได้ครับแต่ว่า ผมจะไม่ขอของจากชาวบ้านเขาแล้วนะครับเพราะว่า ผมรู้สึกว่าผมเพิ่งมารู้ตัวว่าพอตัวเองได้ของที่ต้องการเกือบทั้งหมดเนี่ยนะครับแล้วมันรู้สึกว่าคือมันไม่มีอะไรจะให้เล่นต่อ <laughs> คือผมเป็นคนเบื่อง่ายครับคือการหานี่แหละมันคือความสนุกนะครับว่าเราจะเจอหรือเปล่าถึงมันจะเกลือๆก็เหอะนะ แบบหาฟรีๆนะมันจะสนุกครับแต่ถ้าเกิดหาแบบเติมตังค์แล้วสุ่มได้เกลืออะไรอย่างงี้อันนั้นน่ะมันจะเจ็บใจหน่อย แต่ว่าอันนี้มันฟรีไงหาฟรี มาแล้วเพื่อนๆว่าแต่พวกนายระดับไหนวะแป๊บนึง <laughs> หมอบก่อน <laughs> สายหมอบขอ stealth ดูก่อนดูเชิงมันแป๊บ แบบว่านี่มันโหมดไหนเอ่ยอุ้ย นี่ครับ ultra หมดเลยนะเกมผมปรับเนี่ย ไม่แปลกใจที่แม่งจะหลุดกระตุก blah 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 แล้วจะปรับทำไมล่ะเนี่ย Adventure โอ้ไม่ใจเลยอะ อะไรกันอะ Adventure เอาเถอะเราแบบว่าก็มาเจมหน่อยแล้วกันหุ้ยเขาฆ่าหุ่นใหญ่ได้ครับ กนแป๊บ ไทเทเนียมเอ้ยอลูมิเนียม เอ้ยอันนี้กระสุนเจาะเกราะเก็บส่วนที่เหลือไม่เอา เราวิ่งลุดวิ่งลุดพวกนายพยายามเข้าชุดเป็นกำลังใจเฮ้ย Assault Rifle Silencer เก็บเสียง สีทองด้วยแต่ อยากได้แบบนะปืนอาวุธเฮ้ยแป๊บนึงผมลืมเปลี่ยนปืนว่ะเมื่อ part ที่แล้วกระหน่ำสมดลูก นะเป็นหมันกันเลยทีเดียวโอ้ยให้ กูขอเปลี่ยนปืนก่อนนี่แน่ ใจเย็นไอ้น้อง ขอเปลี่ยนปืนก่อนครับ มันมาอีกแล้วพี่ช่วยหน่อย ผมเปลี่ยนแป๊บ โอเค ไอ้เมกุจิ เฮ้ย ไม่มันขยับ อ๋อเมกุจิมันชนมึงยกของหนักได้ขนาดนั้นเลยเหรอเฮ้ยนี่ค้อน พี่ครับ แบบว่านี่ไงมันทุบแล้วจะเป็นสายฟ้า ค้อนทอกระดอกเทพเจ้า ค้อนทอกระดอกเทพเจ้าสายฟ้าไอเนี้ยค้อน6ดาวนะครับซึ่งมันแรงมาก นั่นแหละเราจะหามันให้เจอใน part นี้แต่ว่าถ้าเกิดไม่เจอก็ part หน้าแต่ถ้ายังไม่เจออีกก็ช่างแม่งก็หาไปเรื่อยๆแล้วกัน เฮ้ยไอ้นั่นก็หุ่นใหญ่ครับ อย่างนี้ต้องดูหุ่นเหลือง หุ่นเหลืองนี่ก็นะก็น่าจะได้แหละ เคยทำไร ตรงนั้นก็หุ่นใหญ่อะโอ้โหถล่มกันเยอะใช้ได้นี่ว่า งั้นขอหน่อยนะขอหน่อย วิกระสุนเอ้ย Barrett ขอบคุณมากเมื่อ part ที่แล้วนี่ผลาญไปซะเยอะแล้วแบบไม่ได้เหียกอะไรเลย <laughs> ได้สมุดโง่ๆมา2เล่ม2เล่มเลยนะแทนที่จะได้ขอบม่วงซ้ำก็ได้เนี่ยจะได้เอาไปแจกชาวบ้านเขาวันนี้ได้อะไรสมุด กระสุนโอเค Barrett ก็ดีเหมือนกันหาอยู่ อุ๊ยของเต็ม ทิ้งไรดี ของเต็มแล้วครับ ทิ้งกระสุนแบบธรรมดาไปสักหน่อยละกันไอ้นี่ของปืน AK ไปสัก300ไปสักหน่อยวิ่งได้แล้วไปเลยเพื่อนๆเราจะตามพวกนายไปพวกนายไปไหนเราจะไปตรงนั้นไปช่วยหรือไม่กูไปโด้เฉยๆว่าแต่รู้สึกแมปนี้มันบอส เกลี้ยงเลยครับไม่เหลือเนี่ยเหลืออยู่ตัวหนึ่ง เวล2ด้วยเฮ้ยพวกนายไม่สนบอสตัวนี้เหรอ แบบว่าสักหน่อยไหมอ้าวใคร warp ไปแคมป์ warp ไปแคมป์ไหนแคมป์นี้หรือเปล่าอ๋อไม่ใช่เว้ย แล้วก็ ผมเนี่ยต้องเปลี่ยนชื่อตัวเองในเกมด้วยนะครับเพราะว่าเดี๋ยวจะมีคนจำชื่อผมได้นะแล้วก็เขาจะเอาปืนมาให้ผมอีกนะผมไม่ต้องการแล้วแหละนะก็ขอขอบคุณก็สำหรับคนที่เคยให้นะครับแต่ว่า พอแล้วนะครับพอแล้วผมอยากหาอีกบ้างนะครับไม่งั้นเดี๋ยวมันจะน่าเบื่อเกมคือผมเป็นคนที่เบื่อเกมไวมากถ้าเกิดแบบมันไม่มีอะไรให้ทำนะเปลี่ยนทรงผมด้วยนะไปงั้น warp ตามชาวบ้านไปเอ้ยตรงนี้มี3คนเฮ้ยพวกเรากองกำลังเราพร้อมแล้ว เหลือแค่บอสกับหุ่นยนต์ใหญ่ ใครแบบ ใจหน่อยไหมแบบว่าไปถล่มจุดใหญ่ๆเลย เดี๋ยวแป๊บนึงขอดูเวลกันก่อนนะว่าพี่ๆแกเวลเท่าไหร่กัน เวล31 13 29ได้อยู่2คนนี้ได้ส่วนพี่ฮัทแกนี่ถึงจะน้อยไปหน่อยแต่ว่าเดี๋ยวพวกเราจะพานายไปสวาปามกับอาวุธใหม่ อุ้ย ยิงรอยอ่ะ เฮ้ยตรงนี้รู้สึก ไม่ค่อยคุ้นเนี่ย ผมอาจจะไม่ค่อยได้ warp มาจำแทบไม่ได้เลย ตรงนี้มัน มีเสานี้ด้วย สีแดงไอเสานี้มันคือเสาอะไรวะไม่รู้กันเฮ้ย หรือว่าเป็นบอสหรือเปล่า ใครมีskill tag ก็ไม่รู้เหมือนกันนะน่าจะเป็นบอสใหม่นะผมว่าเฮ้ยอย่าไปดูก่อน ถ้าเกิดบอสใหม่ผมว่าอาจจะมีโอกาส drop ของดีกว่าก็อ้าวตายแล้ว มันคงไม่ใช่บอสแล้วแหละ ตายง่ายเกิน เอ้ยก็ไม่แน่นะเพราะไอ้นี่มันโหมด adventure มันโหมดง่ายครับย่อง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  ไม่เนียนพอพี่ต้องคลาน นั่นไงมันมาแล้ว พี่แกฆ่าหุ่นได้ เฮ้ย เป็นไงยังลาดยังลาด ยังลาด ยิงมาเลยยิงอะไรวะอ๋อนู่นนู่น ตายเอ้ยแป๊บแป๊บเจ๋งหุ่นใหญ่ด้วยเฮ้ยตรงนี้หุ่นใหญ่เยอะหุ่นใหญ่เยอะลุดลุด <laughs> หุ่นเหลืองหุ่นเหลือง อันนี้ถ้าเป็นยิงก่อนก็เปิดแป๊บหนึ่ง อุ้ยสีเขียว ขยะ นี่แน่ เดี๋ยวช่วยเดี๋ยวผมช่วยผมรูทคือไอ้หุ่นเหลืองนี่มัน drop ของแบบร้ายๆนะของร้ายๆแต่ว่าถ้าเป็นหุ่นตัวสีแดงนี่แหละโอกาส drop ของดีเยอะเฮ้ยหาเรื่องอีกแล้วไอ้แมงกุจี มึงไป <laughs> ปืนเชี่ยอะไรยิงไม่โดนเลย โอ้ย นี่แน่แม่ง แมงกุจีมึงตัวรอดเหรอโอ้ นี่แน่ตายตายมันจะเรียกพวกมาแล้ว รีบฆ่ามันเอ๊ะหรือมันตายแล้วอ๋อมันตายแล้วเห็นมันหมอบอยู่ ผมนึกว่ามันจะเรียกพวก แหมเราก็สะดุ้งโหยงแป๊บหนึ่งเมื่อกี้ อุ๊ยของเต็ม นี่แน่ นี่แน่ตายตายกูตายกูวิ่งไม่ได้ แป๊บหนึ่งเพื่อนๆ take cover หน่อย กูขอ อยู่กลางสมรภูมิรบเลยต้องฆ่ามันก่อนกูขอทิ้งของก่อนมันหนักวิ่งไม่ได้ อะไรหนักอลูมิเนียมทิ้งไปเลยแล้วกันช่างแม่ง แล้วเมื่อกี้เผลอเก็บถังมาด้วยไอ้แมงกุจีมันก็หาเรื่อง นี่แน่ หุ่นใหญ่ตรงนี้มันเยอะจังวะเนี่ย เฮ้ย หุ่นโคตรเยอะเลยครับตรงนี้ ใครไปขุดมาจากไหน นี่แน่เจ๋งเยี่ยมสุดยอด ตรงนี้ตาย ยืนแอคอยู่ได้ ไม่ทำงานไม่ทำงานดีแล้ว หุ่นหมาหุ่นหมา หุ่นหมาเผือกเผือก นี่แน่ อ๋อมันตายแล้ว หุ้ยมีสายหมอบ ตัวอะไรอ่ะย่องย่องแอบแอบอยู่ในดงหญ้ามึงตายมึงตาย แอบเหรอแอบเนียนแอบแอบนี่แน่เรียบร้อยไอ้นี่ก็มาเฮ้ยทำไมตรงนี้มันเยอะจังวะเนี่ย จุดดีใช้ได้เลยครับ จุดฟาร์มหุ่นโดยเฉพาะ นี่แน่ เอ้ยโอ้ยมาเรียกแมงกุจีมา โดนแย่งลาด แมงกุจีแมงกุจี ไหนวะ นี่แน่โอ้ย ชอนชัยคือมันต้องเล็งยิงกับไอ้ปืนเชี่ยเนี่ยนะเพราะถ้าเกิดเราไม่เล็งยิงยิงแทบไม่โดนเลยนะ เฮ้ยกระสุนเจาะเกราะเก็บไอ้นี่ต้องเก็บ โอ้ยเดี๋ยวฮิวก่อนคือไม่อยากฮิวกับผ้า ขนาดใหญ่เลยอะผมจำได้ว่าแพทใหม่นี้เนี่ยมันมีสูตรด้วยนะครับสูตรในการคราฟผ้าเบนเดจใหม่ด้วย ซึ่งผมว่าเดี๋ยวเราจะไปหากันนะครับ มันอยู่ตามแมปนี่แหละนะ <laughs> ตามแมปเนี่ยให้เราหากันตาเปียกตาแฉะแต่ผมเคยเห็น ของฝรั่งเขาเนี่ยนะครับคือเขาจะมี mark พิกัดบอกเอาไว้อยู่นะเดี๋ยวเราค่อยไปตามหานะครับโอเคแต่ว่าตอนนี้เนี่ยเราขอมาหาอาวุธก่อน อาวุธก่อนแล้วกันใครยิงวะเพื่อนเพื่อนเพื่อนๆครับ นู่น ตรงนู้น เราแบบว่าขอทิ้งไอ้นี่ก่อน ถังน้ำมันเมื่อกี้เพิ่งเก็บมา No Q Boss อีกแล้วอ่ะ <laughs> ไม่ไหวนะระวังฉันจะทนไม่ได้ ห้ามใจไม่ไหว No kill boss เหรอ ไม่ฆ่าก็ได้เอาเป็นเราเชื่อฟังนายก่อนแล้วกัน สงสัยเขาพยายามให้บอสมันเกิดขึ้นมาครับแล้วก็ ปั้นให้เป็นวิว4แน่ๆเลย ใช่ใช่น่าจะใช่ ซึ่งแบบว่าเด้อ <laughs> อยากจะว้าไปยิงเลยเนี่ย แต่ว่าเขาเป็นหัวห้องครับเราแบบว่าต้องแบบว่ามีมารยาทในห้องชาวบ้านเขาหน่อยนะครับ ก็คือเราจะไม่ฆ่าบอสนายก็ได้แต่ว่าถ้าเกิดมึงฆ่าหุ่นอื่นนั่นแหละกูค่อยไปแย่ง loot แล้วกัน ไม่ฆ่าบอสก็ได้แต่กูจะโดหุ่นมึงแบบรวดเร็ว นู่น adventure มันง่ายไป โหมดเนี่ยมันง่ายไปดูดิ ยิงแป๊บๆมันตายครับส่วนกอริลล่านะมันยากไปด้วยเพราะงั้นต้องเล่นแบบไอ้นั่นเนี่ยเขาเรียกว่าโหมดสกิมัสหรือเปล่ามันชื่ออะไรนะโหมดแบบปานกลางอ่ะไอ้โหมดนั่นแหละคือกำลังดีครับประมาณว่าได้ของก็กำลังดีแล้วก็หุ่นก็ไม่โหดเกินไปแต่ไอเนี่ยแม่ง เยสซอสกันเลยทีเดียว คิวบอสอ้าว มึงยังไง ตกลงพี่แกยังไงครับ นั่นไงมันบอกให้ warp พี่แก warp ไปแล้ว ตกลงให้ฆ่าหรือไม่ให้ฆ่า เปิดแป๊บ เช็คกล่องครับ loot โดกระสุนจอกเลาะเก็บ เยี่ยมตรงนี้ loot กระสุน soft point ไม่เอา กระสุน2นัดขอบคุณมากครับแหมช่วยกูได้เยอะเลย2นัด อุ้ย ผมทรงไรอะ หัวหย่อยเก็บไปครับ เก็บไว้เก็บไว้ police ไม่ใช่ เฮ้ยทรงนี้เทพทรงโอป้านี่ไงหัวหย่อย สีดำเรามีสีน้ำตาลนี่ว่าแต่ว่าสีดำเนี่ยเรายังไม่เจอนะครับนี่ ทรงหัวหย่อยแล้วกัน เยโดอันนี้ทรงโคตรโอป้าแต่ถ้าเกิดเป็นสีดำหรือว่าสีขาวมันจะดีมากเลยมันจะเข้ากันส่วนไอ้นี่ทรงหัวงอนไก่ หรือทรงไม้กวาดนั่นเอง ทรงอะไรดีๆบ้างวะเนี่ย เยโดทรงพี่ปูเพราะว่าฉันคือวิญญาณทุกทาระผมเอาทรงพี่ปูนี่แหละมา งั้นก็ว้าไปตรงนี้ครับนี่ไงคนนี้ใช่ไหมบอกให้ฆ่าบอส ได้นี่แหละเวลาที่กูรอคอย ข้ามาเพื่อการนี้ แกจะห้ามฉันกันเหรอแกห้ามฉันไม่ได้ตลอดหรอกแต่ว่าถ้าเกิดแกเชิญชวนฉันฉันก็จะไป แบบไม่ต้องร้องขอ อ้าว แล้วพี่แกวาร์ปกลับอ้าว วาร์ปกลับไหมไง หรือว่าไม่อยากไปคนเดียว อ๋อฝั่งนู้นโทษเดินผิดนะว่ามึง mark อะไรเนี่ยใคร mark ไว้ตรงนู้นนะ Mark อะไรครับเนี่ย mark ตรงนี้ <laughs> ไอ้กูก็เดินไปนู่นต้องไปฝั่งนู้น โอเคครับ200 เมตรตอนนี้เนี่ยที่เราจะหาเนี่ยก็คือปืน100 นัดนะครับปืน100 นัดแบบเป็นไฟฟ้าเป็นปืน6 ดาวนะ แล้วก็ค้อนครับผมไอ้นี่แหละที่เราต้องหาแต่ว่าถ้าเกิดจะให้ดีเนี่ย ผมก็อยากเห็นบอสตัวใหม่ด้วยนะไอ้นั่นก็อยากเห็นอุ้ยนู่น mark แล้วแสดงว่าคนนี้มี skill อุ้ยมันวิ่งด้วยโอ้ แบบว่าจะดีหรอ มันวิ่งได้ด้วยนะ คือหุ่นยนต์ที่วิ่งเนี่ยบอกเลยว่าน่ากลัว แม่งจะไวมาก แล้วไงมันเป็นบอส เราต้องโดเอ๊ะกูยิงอะไรเนี่ย นั่นแหละยิงมันเลย สุดติง นี่แน่ขาอ่อนนั้นฉันขอ ขาอ่อนนั้นยิงขามัน เดี๋ยวเราเคลียร์หุ่นกระจอกเองนายอ้าวโอเค งั้นเราช่วยๆกันเคลียร์นี่แน่ เอาบอสเลย มันเวลหนึ่งเฮ้ยจะดีเหรอมันเวลหนึ่งเองไง อยากจะปั้นโอ๊ยมันลมควันแล้วหมกควันหมกควัน แป๊บหนึ่งกูไม่ใช่ห่อหมกนะเนี่ย หมกเอาหมกเอา หลบแป๊บหลบแป๊บ เราสามารถหลบหลังหุ่นพวกเศษซากหุ่นได้นะหลบเป็น cover ได้ เพราะฉะนั้น ตอนมันตายนี่ก็ถือว่ามีประโยชน์ก็ <laughs> ยังมีประโยชน์ต่อเราด้วย นี่แน่ หมอบสายหมอบ แล้วก็สายลุด อันนี้กระสุนธรรมดาไม่เอา พี่จะเอาแบบจอกเกราะ เฮ้ย ไอ้ปืนนี่ไง อยากได้แต่เดี๋ยวรอก่อนเดี๋ยวฉันก็มีรอก่อนอาจจะนานไปสักหน่อยเอ๊ะใช่เหรอ เป็นปืน100 นัด แบบ แม็กกลมเออใช่ครับ แม็กกลมแม็กกลม เอ๊ะแม็กกลมหรือเปล่า ไม่รู้แฮะอุ้ยหุ่นใหญ่ตายแล้วลืมไปเลย พี่ๆแกโดกันไวมากเลยครับ <gasps> 6 ดาวก็จริงแต่แบบกูขอปืนอื่นได้ไหม เย็ดเปียด อะไรเนี่ย โอเคแล้วเชื่อ อยากได้ปืนอื่น ส่วนฮัทนี่คงจะโกรธแค้น เขาน่าจะเกลือกว่าผมนะ ทุบเอาทุบเอาดูดิ พอแล้วกูดูกูงั้นเราให้นายแล้วกัน แป๊บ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 รอแป๊บรอแป๊บ ใจเย็นใจเย็น ดรอปไป นี่ เอาไปเลย เศษใจเหลือเหลือ จ้าเธอเก็บไปเลยครับเอ๊ะเดี๋ยวกูเผื่อทิ้งกระสุนไปด้วยหรือเปล่าเนี่ย อาจจะ <laughs> กูเพิ่มที่กระสุนไปด้วย ไม่เป็นไรถือว่าให้พี่แกไปเลยแล้วกันนะเพราะว่ากระสุนเนี่ยผมก็มีเยอะอยู่นะครับ เฮ้ยแต่ว่าฮาร์ดนี่เวล13แต่พี่แกได้ค้อนมาแสดงว่าสายโดเหมือนเราหรือเปล่า มีจุกด้วยมองหน้าแบบแค่ มึงจะมาแย่งของกูเหรอ เราไปบอสตัวต่อไปไหม อย่างน้อยๆเราก็เจอ6ดาวมาชิ้นหนึ่งครับมีกำลังใจขึ้นมาเยอะเลยที่จะหาต่อเนี่ย แต่ว่าดันเจอ Rocket Launcher คือมัน drop ก็ drop ยากอยู่แล้วนะ แล้ว drop อะไรเนี่ย ถ้า drop ปืนกลนี่มันจะดีมากครับเพราะว่า เราได้ใช้บ่อยหรือว่าเราเอาไปให้คนอื่นเนี่ยคนอื่นก็ได้ใช้บ่อยด้วยแต่ Rocket Launcher เนี่ยนะ คือแบบลูกกระสุนมันหายาก ไม่สิต้องพูดว่าหาง่ายแต่กว่าจะสะสมครบสัก20นัดนี่ เหนื่อยเฮ้ย ทำไมแยกกันวะ ตามคนนี้ไปดีกว่านะคนนี้เนี่ยเหมือนจะเป็นหัวห้อง แต่ว่าตรงนี้เราอยู่กัน3พี่แกคนนี้นี่เหมือนจะรู้จุดเกิดหุ่นตัวใหญ่ครับเราจะตามพี่แกไปเลยกัน ไปพี่ไปไหนผมไปด้วยกูจะเป็นกาวฝากเกาะติดหลังมึงเหมือนผีขอส่วนบุญ ไปเลยจะไปก็ไปด้วยกันถ้าตายก็แยกกัน <laughs> ตาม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 เย่ตามมาอีก2ดีเรามีกำลังรบ เรามีอาวุธ เรามีคนโปร แต่เราขาดแต่หุ่นใหญ่ ซึ่งให้คนนี้แหละเป็นไกด์นำทัวร์นะครับนำทัวร์
2 hours later.
มึงพากูไปไหนเนี่ย มึงจะลวงกูไปฆ่าในป่าเหรอวิ่งเข้ามาทำไมในป่าลึกแล้วเนี่ย พี่ต้องการอะไรครับ อ๋อ ตรงนี้อีกแล้วเหรอ ตรงนี้เป็นเมืองครับตรงนี้มันเป็นไอ้นั่น เป็นป้อมนะครับที่มันไม่ใช่อยู่คู่กับตู่นะครับเป็นป้อมที่ <laughs> อุ้ยกูเล่นอะไรเนี่ยเสียงมากเป็นป้อมที่มันมีหุ่นตัวใหญ่เยอะนะครับไอ้ตรงนี้เนี่ย อ๋อพี่แกวิ่งผ่านมาตรงนี้นี่เอง แล้วหวังว่าคงจะยังเหลือให้เราแบบว่ายิงจัดการบ้างนะพี่นะ พี่ผมจะไปค้นรถคันนี้พี่อย่ายิงรถ เอาเป็นกูจะไม่บ่นเรื่องที่มึงยิงรถละกันแล้วนี่รูอะไรแบบเนี้ย ถ้าไปอีกหน่อยนี่บอสก็ชุมแล้วนะ ตรงเนี้ยถ้าพี่ตามผมมาบอกเลยว่าพี่จะได้สิ่งที่พี่ต้องการน่ะนี่ครับเราพาเพื่อนๆไปล่าหุ่นดีกว่า ชัวร์ตรงนี้แหละ หุ่นยังชุมเลย ถ้าพี่ๆวับตามผมมานะพี่ๆจะได้แบบว่าล้มลุกคลุกคลาน <laughs> แบบหกล้มคลุกคลานเท่าไร มันจะไม่จบแต่ว่าอันนี้มัน adventure เองง่ายนะง่ายๆ easy easy คนเดียวก็ยังไหวเลยครับผมเนี่ย แต่เปลืองยาเยอะหน่อยเปลืองกระสุนด้วยเพราะงั้นแบบเพื่อนๆมาหน่อยก็ดีนะ เดี๋ยววิ่งไปดูก่อนครับว่าพี่ๆแกนี่วับตามมาแล้วเยี่ยมยังเจ๋ง หุ่นโดนเคลียร์หมดแล้วเหรออ้าว นู่นไง หนึ่งตัว ตรงนี้มาเป็นดงเลย ไม่ต้องตัวเล็กๆกูไม่ต้องการ อย่ามาเผือก ไม่เอาไม่ดีไม่งามนู่นนู่นนู่นหุ่นเล็กเคลียร์ก่อน เคลียร์หุ่นเล็กก่อน ไปตายนอนเด็ก reload loot แป๊บเผื่อเจออะไรดีๆ ไม่เจอหรอก ไอ้นี่มันหุ่นกันลัว นี่แน่ ไป เอ้ย โอ้ loot เยี่ยมโอ้ เฮ้ยมึงมาจากไหนกันเนี่ยมึงกลัว มึงคลอดลูกได้แล้ว เฮ้ยมันมาจากไหนวะ กูหันหน้าไปแป๊บเดียว โอ้มาเป็นน้องเลยพี่ๆครับนั่นแหละดีมากขอบคุณ ขอบคุณจริงๆ อุ้ยแมงกุจิด้วยคลอดลูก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  นี่แน่ เอ้ยเละเป็นโจ๊ก ลีลาดิด ยิงมันยิงมันนั่นแหละ ส่วนผมก็ loot ก่อนนะไม่เอาไม่เอาไอ้นี่ไม่เอา loot อีกไม่เจออะไรดีๆไร ต้องเรียกหุ่นใหญ่มาครับหุ่นใหญ่ฝั่งไหนละฝั่งนี้แหละ เมื่อกี้เห็นอยู่ไปไหนแล้ววะ เนี่ยเสียงตุ้มต่ำตุ้มต่ำไอ้นั่น สมุนกะกากไม่เอา อย่ามา นู่นไง หุ่นใหญ่มานี่ไอ้น้อง ตามมาเลยพี่ตรงนี้แบบเบิ่มๆคือลือ ถ้าได้แล้วก็เรามีโอกาส6 ดาวนี่อาจจะอีกสักพักใหญ่อะเพราะว่าเราเจอไปแล้ว เฮ้ยแต่ก็ไม่แน่นะเราอาจจะดวงดีแจ็คพอตเจอทีเดียว2กระบอกจากหุ่นตัวใหญ่ ถ้าพี่ช่วยผมมันจะง่ายกว่านี้เยอะอู้ย วิ่งแป๊บวิ่งแป๊บ พี่ครับ พี่แบบว่า มาตรงนี้กันหน่อยครับ โอ้ย ไปอยู่ทำไมกันตรงโน้น เอาช่วยผมหน่อยสนายยิงก็ได้ เฮ้ยมีคน warp มีคน warp มาแล้ว2 คนแล้วตรงนี้ warp มาครบแล้วเยี่ยม เยี่ยม คิวก่อนเดี๋ยวเราล้มโอ้ย เฮ้ยวิ่งหลบกระสุนแน่คิดไม่ถึงแล้วเซ่ว่ากูวิ่งหลบกระสุนได้ ตายยากจังวะเนี่ย ยิงขาอ่อนขาอ่อนมัน ขาอ่อนนั้นฉันขอ เอ้ยอุ้ยอุ้ย มันจะมีถังอยู่ด้วยตรงเนี้ยถังมัน ยิงขาอ่อนมันตรงถังนั่นแหละระเบิดเรียบร้อยโอ้ย อ้าย ไกลเกินมันไกลเกินเพื่อนๆเอ้ยมากันแล้วครบแล้ว ตีเราครบ โอ้ยตีเราจะครบแล้ว ยิงปืนมันก่อนนะงั้นช้าไปไหมยิงปืนมัน เฮ้ยหมอบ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  กูทั้งสายหมอบทั้งสายบู ย มันมาอีกแล้วอุ้ย ยังโดนอีกไง สะเก็ดแล้วแบบอะไรเนี่ยยืนมองกูเหรอ ช่วยกูสิ ช่วยฉัน เอ้ย โอ้โหยิงจากไกลๆด้วยนะห่างๆอย่างห่วงๆอ๋อพี่แกบูกับหุ่นตรงนู้นอยู่ ตัวนี้คือกูคนเดียวเลยใช่ไหมเนี่ย ไอ้นี่ด้วย เอ้ย ตายตาย reload แป๊บใจเย็นใจเย็นเอ้ยเอ้ยเอ้ย หิวอีกแม่งหิวแล้วหิวอีก ไปไหนแล้ววะไอ้หุ่นเล็ก ไม่แน่ เอ้ย ปะทุแตกไปซะแตกในยิงแล้วแตกในฮะอะไรแตกในระเบิดแตกในนะครับระเบิดมันแตกเป็นไฟกระสุนแน่ คิดไร เอ้ยมันตายยากจังวะเนี่ยนี่มัน adventure เอ้ย แต่กุจีก็มาอีกตัวประกอบมา <laughs> โอ้โห มาเป็นดงเลยเอ้ย เอ้ยตาย ตาย loot รีบ loot โอ้โหขยะเปียก เย่ โอ้ยวิ่งก่อนวิ่งก่อนไปหาเพื่อนๆก่อนเพื่อนเพื่อน โอ้ยช่วยกูด้วย อยู่ก่อน อ๋อ เยโดกำลังใจอีก 150% เพื่อนๆมา loot ด้วย กระสุนอ้าว อะไรเนี่ย มันบาร์กเมื่อกี้ โอเคตายหมดนะครับแน่รีบ loot หุ่นใหญ่เลยนะกู loot ไปก่อนแล้ว loot แป๊บ โอเค เสร็จแล้วก็ตรงนู้นพี่ๆแกก็น่าจะยิงหุ่นใหญ่ไปบ้างแล้วด้วยนะครับ เพราะว่าผมรู้สึกว่าพี่ๆแกทั้ง3คนเนี่ย มัวแต่ยุ่งกับตรงนู้นอยู่แสดงว่าต้องมีซากหุ่นใหญ่แน่ๆเดี๋ยวเราลองไปดูก่อน มีหรือเปล่าหุ่นใหญ่ โอ้ โห มาเป็นซาก ไม่มีหุ่นใหญ่ครับโอ้อะไรเนี่ย โอ้ ไม่มีเลย ไม่มีเจ้าค่ะ พี่ๆครับสนใจจะไปอีกจุดหนึ่งไหมครับ ถ้าตามผมมาบอกเลยว่า ตรงนี้นี่สุดฮารุโหดบายอ้าว ไปซะแล้ว มึงหัวห้องหรือเปล่าที่บายเนี่ย คือถ้าเกิดหัวห้องบายนี่เราบายกัน3คนเลยด้วยนะ บายบายอ๋อรอให้มีคนตอบรับ <laughs> โอ้ความเหงา BUY ไอ้บายนี่มันซื้อของ บาย บายบาย อ๋อเขาไม่ใช่หัวห้องอะ โอเค ก็โอเคครับผมก็สำหรับเกม Generation Zero นะครับก็ part นี้นี่ก็ถือว่าเจอ6ดาวชิ้นหนึ่งนะครับ แต่เป็น Rocket Launcher นะแต่ก็ช่างมันเถอะก็ นั่นแหละเราก็ได้ให้เพื่อนไปนะครับให้เพื่อนได้ใช้งานได้นะฮะ โอเคก็สำหรับ part นี้เนี่ยก็ขอจบเอาไว้เพียงเท่านี้แล้วกันนะครับเอาไว้ต่อ part หน้านะฮะ